สวัสดีจ้ายายแจง
เอาแหวน สวัสดีจ้า มื้อนี้มาหาเหี้ยแต่เช้าเลยเนาะ
จ้า ก่อไก่ทองที่เลี้ยงไว้อะไข่ออกมาหลายหลายแล้วเอามาฝากจ้ะ
ขอบใจได้หลายเด้อ มิย่า สวัสดีนะแหวนแม่ลูก
สวัสดีจ้านาแหวน
สวัสดีจ้าเมีย เอ้าไอ้แจงมื้อนี้สิไปส่งเมียเองติ
แม่นแล้วไอ้ยินเพิ่นบ่อยู่เมื่อคืนเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิไปซอยงานอยู่เฮียนกำนัน จนป่านนี้ยังบ่ได้มาเลย
แม่แม่ฝ่ากไปส่งมิยาเถอะเดี๋ยวมิยาก็ไปโรงเรียนสายอีกดอก
จ้ามิย่า เออแหวน โตมีธุระสิฟ้าวไปไสอยู่บ่
บ่จ้ะ
คะซั้นน่ะยายฝากเฮียนแหน่เด้อ เดี๋ยวยายไปส่งมิย่าแล้วยายสิฟ้าวมา
ได้จ้ะ
ไปมิย่า
เอา นอนจะกีบดีกว่า โอ้ย อยู่คือง่วงนอนแบบนี้ เอา นอนแล้ว
เอากิน พ่อโตพอดีเลย อีแหวนเอาไข่ไปให้โตอยู่บ้านแล้วบ่
บ่ฮู้เลย เพราะว่ากูบ่ทันได้เข้าบ้านเลยได้นี่
เอา โตไปใส่มา
ก็มาคืนนี่ไปซอยงานบ้านกำนันมา เราเป็นส่วนกินเหล้าต่อและยาวสอดแจ้งเลย
ซอดแจ้ง มึง อีแจงทาตีหัวกระบาลมึงอยู่หน้าบ้านแน่นอน
บ่ดอกเว้ยเพราะว่ากูน่ะเฮ็ดประกันผัวโอเคไปกับอีแจงแล้ว
ประกันผัวโอเคอย่างวะ
เอ้าก็ซื้อประกันชีวิตไปกับเมียหันเด้ สมัครง่ายๆบ่ต้องตรวจสุขภาพแค่ตอบคำถามให้ครบ3ข้อ ว่าอยู่ที่ไหนอยู่กับใครกลับบ้านเมื่อไหร่แค่นี้ชีวิตก็ปลอดภัยแล้ว
<laughs> กูว่าจะมีสาระ จังใดมึงก็บ่รอดแน่นอนกูว่า
แต่กูว่ารอดเว้ยเพราะว่าคนสลาดอย่างกูน่ะมีไม้ตายซ่อนอยู่เว้ย
ไม่ตายอีหยังวะ
เอ้าก็ไม้ตายนี่เด้ จัดให้จักดอกสองดอกก็อารมณ์ดีแล้ว ปาด นอนคุมโปงแบบนี้ สงสัยสิให้ท่าผัวแท้ๆเลย แบบนี้ต้องจัดจักดอกซะแล้ว ที่รักจ้าผัวกลับมาแล้วจ้า
หัวล้านมึงตาย โอ๊ยนอกใจกูแม่นบ่